ถ้าพูดถึงทำเลในย่านอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งในตอนนี้นะคะมีผู้คนอาศัยอยู่ในถิ่นอำเภอปราณบุรีเนี่ยเป็นจำนวนมาก เพราะด้วยในปี 2568 นี้ demand ของการอยู่อาศัยของคนในพื้นที่และคนนอกเมืองเนี่ยมาอยู่ที่นี่กันเยอะ ว่าด้วยเรื่องของปีนี้ 2568 นี้นะคะ ก็จะมีชุมชนเล็กๆเนี่ยกลายเป็นชุมชนใหญ่ของย่านอำเภอปราณบุรีทำให้โครงการบ้านเนี่ยเกิดขึ้นเยอะมากเลยค่ะ และวันนี้นะคะตุ๊กก็จะพาไปดูบ้านหนึ่งหลังในอำเภอปราณบุรีนี้ เป็นบ้านเดี่ยวราคาดี และสิ่งอำนวยความสะดวกพร้อมมากเลยค่ะ พูดกันแล้วก็อยากไปดูแล้วใช่ไหมคะ ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ปากทางเข้าของบ้านหลังที่ตุ๊กจะพาไปชมแล้วนะคะ แต่ก่อนอื่นตุ๊กจะขอบอกก่อนเลยว่า ถนนทางเข้าของเราเนี่ยจะเทถนนคอนกรีตแล้วก็กว้าง 8 เมตร แล้วก็มีไฟทางตลอดทางจนถึงบ้านเลยค่ะ ทุกคนคะบ้านของเราเนี่ยก็จะห่างจากถนนลาดยางเนี่ยเข้ามาเพียงแค่ 20 เมตรเท่านั้นนะคะ เอาเลยค่ะทุกคนตอนนี้ตุ๊กก็อยู่หน้าบ้านหลังที่ตุ๊กบอกแล้วนะคะ บ้านหลังนี้มีเนื้อที่ 50 ตารางวา เป็น 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ แล้วพื้นที่ใช้สอยอีกเยอะเลย วันนี้ตุ๊กจะพาเข้าไปชมบ้านหลังนี้กันค่ะ ไปกันเลยค่ะ พอเปิดประตูเข้ามานะคะ เราก็จะเจอกับที่จอดรถค่ะ โรงจอดรถของเราเนี่ยสามารถจอดรถได้ 2 คันนะคะ แล้วก็ยังมีพื้นที่ข้างบ้านอีกด้วยค่ะ แล้วบริเวณข้างบ้านของเราเนี่ยก็จะปูด้วยหญ้านะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องกำแพงนะคะ ของเราก็จะสูงเกือบ 2 เมตรค่ะ เพื่อความเป็นส่วนตัวของลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ประตูหน้าบ้านของเรานะคะ ก็จะเป็นกระจกบานเลื่อนบานใหญ่มากเลยค่ะ เหมาะกับคนเนี่ยที่ชอบประตูใหญ่ ๆ อันเนี้ยคือหลังเนี้ยคือใช้ได้เลยนะคะ ตุ๊กมองว่าถ้าเราใส่ม่านอีกนิดนึงบ้านหลังเนี้ยคือจะสวยมากเลยค่ะทุกคนอ่ะมาดูภายในกันบ้างไป ชแวบนี่นะคะก็คือห้องรับแขกของบ้านหลังนี้นะคะ ถ้าทุกคนมองดีๆเนี่ยไฟบนเพดานคือจะสวยมากคือเขาจะเล่นไฟมากๆเลยนะคะ ทุกคนเหมาะสำหรับคนที่ชอบสไตล์แบบนี้มากๆเลยค่ะ และทางด้านขวามือของตุ๊กนะคะ จะมีทั้งหมด 3 ห้องค่ะ ห้องแรกทางด้านขวามือของตุ๊กนะคะ ก็จะเป็นห้องครัวค่ะ ที่ออกไปด้านนอกได้นะคะ ส่วนห้องต่อมาเนี่ยก็จะเป็นห้องนอน 1 ห้องนอนค่ะ และทางด้านขวามือของตุ๊กตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องนอนที่ได้วิวโรงจอดรถอีก1ห้องค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องนอนกันก่อนนะคะ ห้องนอนแรกตรงห้องนี้เลยค่ะ ที่หันหน้าออกไปโรงจอดรถนะคะ ไปกันเลยค่ะ นี่นะคะทุกคนพอเปิดประตูเข้ามาเนี่ยเราก็จะเห็นห้องนอนแบบใหญ่มากๆเลยค่ะและที่สำคัญเนี่ยเขามีหน้าต่างตรงนี้ค่ะไว้ที่เปิดไปเห็นโรงจอดรถนะคะและทางด้านนี้ก็จะมีหน้าต่างบานน้อยที่เป็นบานเกล็ดแบบนี้ค่ะเพื่อความโปร่งของห้องนี้แล้วก็ได้ลมด้วยนะคะทุกคนเห็นอะไรไหมคะด้วยความที่เขาทาสีไปด้วยสีโทนสีขาวสว่างมันก็เลยทำให้ห้องนี้ดูกว้างขึ้นแล้วก็ใหญ่มากขึ้นค่ะทุกคนและห้องนอนนี้นะคะก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ นี่เลย ห้องน้ำนี้นะคะก็จะเป็นห้องน้ำแบบมีโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งในตัวนะคะพอถัดมาจากห้องนอนห้องแรกนะคะออกมาจากห้องเนี่ยเราก็จะเจอห้องน้ำรวมของบ้านหลังนี้นะคะห้องน้ำนี้ก็จะไม่ต่างอะไรกับห้องน้ำแรกของเรานะคะมีโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งเหมือนเช่นเดิมค่ะ นี่เลยค่ะทุกคนก็จะมีสีที่คล้ายกันมากหรือค่อนข้างจะเหมือนกันเลยละค่ะ อันนี้ก็คือห้องน้ำรวมนั่นเองนะคะเราไปต่อกันห้องนอนที่2กันบ้างดีกว่าค่ะห้องนอนที่2ก็จะคล้ายๆกับห้องนอนแรกเนาะเราไปดูกันดีกว่า ห้องนอนนี้ก็จะมีหน้าต่างบานเลื่อนเหมือนกันเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านขวามือแล้วก็ทางด้านซ้ายมือค่ะอย่างที่บอกค่ะบ้านหลังนี้อยากให้ได้ฟีลแบบว่าได้รับลมจริงๆอะค่ะทุกคนก็คือจะมีหน้าต่างรอบด้านเลยก็พูดได้นะคะ ทุกคนหลังนี้นะคะจะมีห้องครัวด้วยค่ะตามตุ๊กไปเลยค่ะ อันนี้ก็คือห้องครัวของบ้านหลังนี้นะคะสิ่งที่สำคัญมากๆเลยเจ้าของบ้านเนี่ยเขาทำเคาน์เตอร์ครัวไว้ให้ด้วยนะคะแล้วก็ทางด้านขวามือของตุ๊กเนี่ยก็เปิดไปรับลมข้างหลังได้ด้วยเช่นกันเวลาเราจะทำครัวซักผ้าหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถใช้ห้องนี้ห้องเดียวก็ได้แล้วก็ออกมาตากผ้าด้านนอกก็ได้นะคะหรือว่าใครเนี่ยอยากได้หลังบ้านเนี่ยไว้ปลูกต้นไม้ปลูกผักหรือว่าทำเป็นต่อเติมเป็นครัวแบบอลังการแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะหลังนี้นะคะเจ้าของใจดีมากๆเลยค่ะเราก็จะแถมปั๊มน้ำแล้วก็แท้งน้ำให้ด้วยนะคะ และเขายังมีวางระบบฉีดยาป้องกันปลวกให้ด้วยนะคะ และนี่นะคะคือแท้งน้ำ 1,000 ลิตรเลยนะทุกคนคือใช้ได้เยอะมากแล้วก็ใช้ได้นานมากด้วยนะคะและบริเวณหลังบ้านของเราเนี่ยก็ไม่ธรรมดาเช่นกันค่ะเพราะสามารถเดินได้รอบบ้านเลยนะคะทุกคนจะเข้าทางขวาออกทางซ้ายหรือว่าจะเข้าทางซ้ายออกทางขวาไปหน้าบ้านก็ยังได้นะคะเพราะมีบริเวณกว้างมากๆค่ะไม่น่าเชื่อเลยนะคะทุกคนว่าเนื้อที่50ตารางวาเนี้ยมันจะพื้นที่คือเยอะมากๆเลยค่ะ สำหรับท่านใดนะคะที่อยากได้ห้องนี้ ไปทำเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งก็ได้ แต่ว่าก็ต้องย้ายเคาน์เตอร์ครัวตรงนี้ไปไว้หลังบ้านก็ได้เช่นกันนะคะ เราก็จะมีพวกช่างต่อเติมอะไรอย่างนี้ให้กับลูกค้าด้วยอยู่แล้วค่ะ เรามาต่อกันที่ห้องแรกกันบ้างดีกว่า ห้องแรกนี้ที่เราเข้ามาก็คือเป็นห้องรับแขกนั่นเองค่ะ อยากให้ทุกคนเห็นมากๆเลยค่ะ ว่าห้องรับแขกของเราเนี่ยคือกว้างมากๆเลยค่ะเนี่ยถ้าใครอยากได้ห้องนี้แบบแต่งดีๆก็คือง่ายๆเลยนะคะ ซื้อโซฟามาวาง1ตัว ชั้นวางทีวีนะคะ แค่นี้ค่ะทุกคนก็สวยแล้วค่ะ ย้ำราคาและเนื้อที่กันอีกทีหนึ่งนะคะ บ้านหลังนี้เนื้อที่ 50 ตารางวาค่ะ ราคาอยู่ที่ 2,090,000 บาทถ้วนเท่านั้นนะคะ บ้านหลังนี้พิเศษมากๆเลยค่ะ เราจะฟรีค่าโอน ค่าจดจำนอง แล้วก็ค่าประเมินด้วยนะคะสำหรับคนที่อยากได้บ้านหลังนี้นะคะ รีบด่วนค่ะ มีจำนวนจำกัดด้วยนะคะ พิกัดของบ้านหลังนี้นะคะ บ้านปลายน้ำนั่นเองค่ะ อยู่อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ สถานที่ใกล้เคียงที่ใกล้ที่สุดของที่นี่นะคะ ก็คือตลาดปราณบุรีนั่นเอง ไปตลาดปราณบุรีเนี่ยเพียงแค่ 2 กิโลเท่านั้นนะคะทุกคน เอาละค่ะทุกคนสำหรับท่านใดที่อยากได้บ้านเดี่ยวเนื้อที่ 50 ตารางวา ราคา 2 ล้านต้นๆนะคะ ก็สามารถติดต่อหาตุ๊กได้เช่นเดิมค่ะ ที่เบอร์ 063-641-9447 ค่ะ และตุ๊กจะรอทุกคนอยู่วันนี้ตุ๊กต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ